GIFF News.
พบกับดิฉันสุดภาวนา ดิสภานุรัตน์นะคะ กับรายการ GIFF News ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ยังคงมีข่าวสารและสาระดีๆของ Giffarine นะคะ มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ Giffarine ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย เค พี เอ็น Award สองพันสิบสอง ค่ะ คุณพงษ์พสุอุณาพรหมผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาด บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ในฐานะตัวแทนบริษัทที่ให้การสนับสนุน ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย การแข่งขันประกวดร้องเพลง เค พี เอ็น Award สองพันสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยมีคุณกรณรงค์เดช ประธานกรรมการบริหารบริษัท เค พี เอ็น Award จำกัด ให้เกียรติต้อนรับ ซึ่งการสนับสนุนการประกวดในครั้งนี้ Giffarine ได้เป็นผู้สนับสนุนการแต่งหน้าผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายนะคะ โดยมี makeup artist ระดับแนวหน้าของเมืองไทย อย่างคุณกมลฉัตรเสน และคุณสุภาพรอำนวย makeup artist มืออาชีพของ Giffarine ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ ประธานกรรมการบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด ร่วมแสดงความยินดีกับสถานีโทรทัศน์กรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ สถานีโทรทัศน์กรุงเทพธุรกิจทีวี เป็นสถานีธุรกิจน้องใหม่ในเครือกรุงเทพธุรกิจ โดยทีมงานกรุงเทพธุรกิจ ร่วมผลิตงานข่าวคุณภาพ พร้อมร่วมให้เกียรติบันทึกเทปในรายการ ให้ข้อมูลภาพรวมของธุรกิจ Giffarine เพื่อออกอากาศทางสถานีกรุงเทพธุรกิจ ณ ชั้น สามสิบ อาคารเนชั่นทาวเวอร์ ถนนบางนาตราดเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ กลับมาติดตาม GIFF News ได้ใหม่ในช่วงต่อไปนะคะ
GIFF News.